เขากำลังซ้อมกันอยู่ <laughs> หลานมองบน <laughs> หลานมองทางลุงเอกนะ ลุงเอกช่วยหนูหน่อย <laughs> ที่มองนี่ใช่อะไรนะลุงเอกช่วยหนูหน่อย เอาใหม่ลูก กำลังได้แล้วเมื่อกี้นี่
ก็ไปเอาเลย เอาตรงนี้ เพื่อนรับเพื่อนก็เลยลูก
แสงอาทิตย์ส่องแม่น้ำโขงมันเววา สาวโค้งเจียมมือนี้คนรักลา ยืนเทิงฟ้าเบิดแหงลาลอย มีไม่จอยบ่สมรอของท่า คำสัญญาบ่มีความหมายจักน้อยไผว่าสิฮักดังภาพเขียนสีบ่ลบหอยตัวให้คอยน้ำตาย่อยบ่เป็นเออทา
นอนร้าน
เอานอนร้าน
ย
ถ้าไปนอนร้านืภูมิก็ไปนอนกับปู่ก็ได้
นคอยท่าเบิ่งวิวหิมพาแสงขึ้นงามเด่นเห็นแนวปวดเจ้ามันลาวอยู่ใจ
ผู้ใดที่นอนน้ำแน่ คุณสู้นอน
นัดน้องไว้
อะไรบ่
เอิ้นว่าแฟนหวานกันเรื่องล่าคนมาท่าน้ำตาย้อยหลังผิดหวังหักลมบ่สมน้องหักแหง
เนี่ยมันบ่มีเสียงเสียงก็ร้องได้
ตะวันแดงโผล่รับวันใหม่ผ้าเต็มสดใส หมอกไหล งามตา มีคนยืนเดียวได้มือนี้หักพายถ่ายรูปบ่เป็นท่า ใจบ่มั่นแน่นคือสีแต้มผ้าพ่อไม่มักหน้าง่ายแท้นอ ใจชายหมดความหมายคือหมอกถือแสงความหักอ่อนแหงมันลาลอยทั้งใจ ภาพเขียนสีสามพันปีบ่เลื่อนหายแต่ใจคนบ่ทันโดนก็เปลี่ยนไปเบิ่งทิวโค้งกันลาวไทยน้ำตาไหลลงยาวยาว
เอ้ยคนลงคนลง
บักลาบ่เชื่อบ่เชื่อบ่ลูกเอ้ย
ลมหนาวตำหัวใจตึงลมหนาวตำหัวใจตึงล้านความคิดถึงกระดึงอ้ายบ่อยู่ทั้งผู้มันปวดเจ้าเจ้าหนาวหอนตื่มใส่กันมีคนกอดกันให้โลกเพิ่นหูยืนเคียงคู่เซลฟี่หวานฉ่ำอ้ายใจดำช่างทำลงได้
ขนาดน้อง
คนเห็นภาพบาดใจ เจ็บหลายเออเด้อเออ
ได้แล้ว